สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ วันนี้นะครับก็อีกเช่นเคยนะครับมาพบมาเจอกันก็ได้นำเหรียญ กษาปณ์นะครับชนิดราคา 10 บาทครับโลหะ2สีนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีราคานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2536นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2536นะครับเป็นเหรียญหายากในลำดับที่10นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับจากเงินทอนนะครับพ่อค้าส้มตำนะครับพอดีไปซื้อส้มตำนะครับ บุปผลา เขาก็เลยทอนมาให้นะครับมาเจอก็เห็นเป็นเหรียญมาพลิกดูก็ เห็นเป็นเหรียญพ.ศ. 2536นะครับก็เลยเอามาส่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับจำนวนการผลิตนี้นะครับอยู่ที่ 10,556,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทโลหะ2สีด้านหลัง พระปรางวัดอรุณนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2536นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ผ่านการใช้งานมาจาก 36 ถึง 60 ก็ประมาณ 24 ปีนะครับเหรียญก็มีความสึกหรออยู่เหมือนกันนะครับ ด้านขอบจะเป็นฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับจะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ 9นั่นนะครับ ผ่านการใช้งานมา 24 ปีก็มีความสึกหรอเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับ ในระบบนะครับผ่านมา 24 ปีนะครับสำหรับเหรียญนี้จาก 36 ถึง 60 นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2536นะครับเป็นเหรียญหายากใน ลำดับที่ 10 นี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่ 100 ถึง 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับราคาประเมินนะครับแต่ว่าราคาซื้อขายกันนั้นบางทีก็อาจจะสูงกว่าราคาประเมินก็ได้นะครับแต่เอาตามแต่ว่าคนขายคนซื้อตกลงกันได้นะครับ ว่าจะขายเท่าไหร่ว่าจะซื้อเท่าไหร่นะครับราคาก็อยู่ที่คนสองคนคุยกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นเหรียญ ที่หายากในลำดับที่ 10นะครับ สำหรับเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับพูดถึงว่าเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนี่ถึงจะผลิตเยอะหรือผลิตน้อยก็ช่างนะครับ ถ้าเข้าไปอยู่ในระบบหมุนเวียนแล้วนี่ การที่จะคงอยู่จำนวนเท่าเดิมก็คงจะยากนะครับเพราะว่าการใช้จ่ายหรือการนำไปใช้หลายๆอย่างหลายๆแบบวิธีนะครับ บางคนก็เอาไปทำบุญบางคนก็ไปโยนเอาไปเสี่ยงดวงอะไรหลายๆอย่างนะครับเหมือนกับในข่าวเขามี ไปโยนให้เต่าอะไร กินเป็นอะไรเต่าออมสินอะไรที่เขาพูดกันนะครับก็ มีหลายแบบนะครับเหรียญก็คงจะยังไม่เหลือเท่าเดิมนะครับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ก็คงจะ เหลือก็ไม่เท่าเดิมหรอกพูดถึงถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับอยู่ในระบบนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากเก็บสะสมก็แต่ก็ยังพอหาได้นะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2536 นี้อยู่ในระบบก็ยังมีอยู่นะครับอย่างเหรียญนี้ก็ได้มาจากระบบ ก็ยังพอหาเก็บหา สะสมกันได้อยู่นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ทำการสะสมนะครับเก็บเหรียญสะสมนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่ายังพอหาได้อยู่นะครับ หลายๆปีหลายๆพศก็ยังพอหาเก็บหานั่นได้อยู่นะครับแต่ว่าอนาคตก็คงจะดีแน่นอนนะครับราคานะครับ ยิ่งนานปีไปก็ราคาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับเหรียญหายากหรือเหรียญพิเศษนะครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นพระปรางวัดอรุณ นี่ครับดูชัดๆครับ ดูหลายๆมุมหลายๆมิตินะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ หายากในลำดับหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ยังพอหาได้นะครับแล้วก็มีราคาประเมินอยู่ที่100 ถึง 150 บาทนะครับตามสภาพเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับและ ก็อยากฝากให้กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีข้อมูลข่าวสาร อะไรสำหรับเรื่องเหรียญก็จะนำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม